เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง เคลิ้มกับเสียงเพลง โดนตกกันเป็นแถวๆ ทั้งพี่ลินทั้งคนดูเลยนะคะ กับฉากเล่นกีตาร์ร้องเพลง It Had to be You หรือมันต้องเป็นคุณของคทาในละครหวานรักต้องห้ามเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เรื่องนี้ต้องขยี้ไมกี้ปณิธาน หรือคทาถึงฉากนี้ ซึ่งถูกเขียนบทเพิ่มขึ้นมา เพื่อหนุ่มไมกี้โดยเฉพาะเลยละค่ะ
ชื่อเพลงว่า It Had to Be You ครับผม
เป็นเพลงคลาส
เพลงคลาสสิกเพลงเก่าเพลงสากลครับผมอาจจะไม่ได้มีในแบบบท original ครับผมแต่ว่าพี่นุชชี่เห็นว่าผมเล่นกีตาร์ได้เล่นอะไรแล้วเขาก็ชอบเอ่อเป็นผู้กำกับที่ชอบดึงความสามารถของนักแสดงในทุกๆด้านออกมาใส่อะไรเงี้ยเขาก็เลยคิดว่าน่าจะต้องมีให้ร้องเพลงให้อะไรเงี้ยเล่นกีตาร์
อืม แล้วเพลงนี้ใครเป็นคนเลือกคะ
พี่นุชชี่เลือกครับเลือกให้เข้ากับสถานการณ์ของบทละครแล้วก็ความหมาย meaning อะไรเงี้ยครับจริงๆเพลงนี้ก็มันไม่ใช่แค่เฉพาะแบบตัวคทากับผกามาลินแต่ว่ามันยังพ่วงไปอีกมันยังมีความลึกซึ้งซับซ้อนในเนื้อหาบทเพลงแล้วก็ในความสัมพันธ์ของทั้งครอบครัวทั้งความรัก
เคยฟังเพลงนี้มาก่อนหน้านี้ไหมคะในชีวิต
ถ้าก่อนหน้าตอนถ่ายยังไม่เคยครับผมแล้วก็พอพี่นุชชี่บอกว่าอยากให้ได้ร้องเพลงนี้ก็ลองไปฟังดูเป็นเพลงที่แบบโหชอบมากคลาสสิกมากแล้วก็ตรงกับ character ผมเลยผมเป็นคนที่ชอบเพลงเก่าเพลงอะไรอย่างนี้ด้วยมีหลาย feel เลยนะครับผมเพลงนี้ใช
หรอใช้ได้ในหลายสถานการณ์เลย
่ ในหลาย mood ครับผมจริงๆเพลงเพลงหนึ่งไม่สามารถตีความได้แค่ความเดียวหลายคนฟังเพลงอาจจะตีความได้แบบแตกต่างกัน
ยกมาสักหนึ่งสถานการณ์เป็นสถานการณ์ตอนไหน
เอาไว้เวลาจีบแล้วกันเข้าใจง่ายสุดก็ It had to be you for nobody else gave me a thrill with all your faults I love you still It had to be you wonderful you had to be you
ต่อไปให้เรียกว่าลินนะคะ
It had to be you
พี่ฝน
It had to be you.
พี่ฝน
ก็บอกแล้วว่าให้เรียกพี่ลินพี่ลิน อยากเป็นพี่ลินของคทาค่ะ ไม่รู้จักแล้วชื่อฝน เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง